คุณกุศลเจ้า คุณกุศลเจ้า ตาวันนี้ตาเป็นอย่างมา
มาขอทำบัตรที่สายครับ
ไออย่างก็เจ้า อู้ดังๆหน่อย
มาขอทำบัตรที่สายครับ
ตาพูดช้าๆชัดๆ
ตาจะมาขอทำบัตรที่สายครับ
อ๋อ ตา วันนี้ตาญาติมาก่อน
นะครับ
อันนี้หนูจะฮ้องญาติตานะ
ครับ
ญาติคุณกุศลเจ้า ญาติคุณกุศลเจ้า
เจ้า
ญาติคุณกุศลแม่ก็เจ้า
เจ้า
วันนี้ตาเป็นเป็นอย่างมาค่ะ
มันเป็นมะเร็งเจ้า
เป็นมะเร็ง
เจ้า
วันนี้เจ้าหน้าที่ที่เป็นออกใบผู้พิการเป็นใบอยู่นอกจะได้ก็ให้มาวันอื่นเนาะ
ตากุศลเนาะวันนี้มาอย่างพ้องเจ้า
มาขอบัตรคนพิการเจ้า
อ๋ออันเดี๋ยวนั่งรอกำด้วยเจ้าเดี๋ยวน้องค้นประวัติให้เนาะ
เจ้า
คุณกุศลเชิญเจ้า คุณกุศลเจ้า คุณกุศลอ่ะตากะ วันนี้ตาจะมาขอใบผู้พิการ เป็นอย่างกับเจ้า
นะครับ
ตาเป็นอย่างมาก็ ตาพูดดังๆเป็นอะไรมาคะ ตา
ย่างเจ้า
ตาไปเป็นอย่างมาค่ะเนี่ย ไปจะมาขอใบผู้พิการแล้วหนูก็ฟังเพื่อนอู้มันบอกรู้เรื่องเลยอะ
เปิ้นเป็นมะเร็งเจ้า
ตาบอกว่าจะได้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าจะได้ตาก็เอาใบเนี้ยไปยื่นให้เจ้าหน้าที่พยาบาลที่เป็นออกใบผู้พิการที่ตึกนู้นเด้อ
พี่อ้อยคนไข้มาขอบัตรผู้พิการเจ้า
อ๋อ นั่งก่อนเจ้า หมอจื้อวิภาพรนะเจ้า เป็นพยาบาลรับผิดชอบผู้พิการ ตากุศลใจก็เจ้า วันนี้เป็นอะหยังมาก็เจ้า
ตาเป็นโรคมะเร็งในปากในลิ้นหมอทำการผ่าตัดให้ตาตาลิ้นปากประสาทตอบสนอง
แต่มันเป็นมะเร็งช่องปากแล้วก็โดนตัดลิ้นบัดเดี๋ยวนี้อู้ก็บ่ชัด ยะการยะงานก็บ่ได้ กินข้าวก็ยากกินกับสายยางเจ้า เดี๋ยวนี้นะ
ตาผ่าตัดลิ้นมาเมินและยังเจ้า
สี่เดือนเจ้า
ตากุศล ตอนนี้หมอดูคู่มือการรับรองผู้พิการแล้ว ต้องฮื้อรักษาเกินหกเดือนถึงจะออกฮื้อได้นะเจ้า ตาเดี๋ยวหมอจะเขียนประวัติของตาให้หมอใหญ่ดูก่อนนะเจ้าว่าจะออกฮื้อได้ก่อเนาะ เดี๋ยวตารอสักกำนะเจ้า ตากุศล ตอนนี้หมอใหญ่ดูประวัติตาแล้ว ยังออกบัตรฮื้อบ่ได้เตื้อนะเจ้าต้องรอรักษาก่อน ตากุศล หมอเข้าใจนะว่าตาอยากได้ใบรับรองความพิการ จะได้หมอจะเอาใจช่วยเนาะ ตาต้องสู้นะเจ้า วันนี้มีหนังสืออะไรบ้างจ๊ะ
มีหนังสือด่วนค่ะพี่ ให้คัดกรองผู้พิการเฉลิมพระเกียรติในหลวงก่อนวันที่ห้าธันวานี้ค่ะ แล้วก็มีหนังสือคู่มือมาใหม่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะ
ค่ะพี่ งั้นเดี๋ยวหนูไปส่งหนังสือห้องอื่นก่อนนะคะ
ตากุศลกะเจ้า หมอวิภาพรนะที่ตามมาขอใบรับรองความพิการนะเจ้า ตอนนี้ใบรับรองความพิการตาออกแล้วเนาะ เดี๋ยวจะได้หมอจะเอาไปฮื้อที่บ้านนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า
ตากุศล คันธชมพู รับเบี้ยยังชีพได้แล้วครับ
ได้เรื่องนี้ก็ พ่อในหลวงก็ช่วย ทรงพระเจริญ